สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมได้ของเล่นใหม่มานะครับ ก็เป็นตัว ดัดแปลงพัดลมนะครับ ก็จากพัดลมธรรมดานะครับ ก็เป็นปุ่มกดนะครับ ก็ยังตัวนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการดัดแปลงกันนะครับ โดยการ ใช้ ตัวแปลง พัดลมนะครับ ก็เป็นรีโมทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวเป็นเป็นบอร์ดนะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับ มีสายรับสัญญาณนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะทำการถอดพัดลมนะครับ เดี๋ยวกลับมาชมกันอีกครั้งก็ได้นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการถอดฝาครอบด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับครับ หลังจากที่ผมได้ทำการถอดฝา ครอบด้านใต้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำการประกอบกันนะครับ แต่ผมจะทำการประกอบโดยใช้สองบอร์ดนะครับ ก็คือตัวรับสัญญาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ปุ่มกดตัวตัวพัดลมนะครับ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการต่อต่อยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ผมก็ได้ทำการเตรียมสายไฟไว้นะครับ ก็ใช้สายไฟที่มีอยู่นะครับ ที่บ้านนะครับ ก็ เดี๋ยวมาชมวิธีการต่อกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ลืมบอกนะครับ ก็คือ ช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ มีสี่ช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องรับสัญญาณที่ทำให้ พัดลมสายไปสายมาได้นะครับ แล้วก็ช่องที่สองนะครับ ก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง ช่องที่สามก็จะเป็นเบอร์สองนะครับ แล้วก็ช่องที่สี่ก็จะเป็นเบอร์สามนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีสามช่องนะครับ แล้วก็ line แล้วก็ neutral นะครับ แล้วก็ common นะครับ ก็ เราก็จะใช้ neutral กับ ไลน์นะครับ ช่องไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าในการใช้งานจริงนะครับ เราก็เป็นปลั๊กแบบเสียบนะครับ เป็นปลั๊กอย่างนี้นะครับ เวลาเสียบจริงๆเราก็สลับไปสลับมาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ ใช้ช่องไหนก็ได้นะครับ ในการเอา กระแสไฟเข้านะครับ หรือถ้าพูดแบบคนไม่รู้ศัพท์นะครับ ก็คือดำแดงนะครับ ใช้ สีไหนก็ได้นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็นี่ common นะครับ โอเคครับ มาดูวิธีการต่อกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะทำการบัดกรี ตะกั่วที่สายไฟ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการบัดกรี ตะกั่วที่สายไฟเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อนะ ครับ ก็ตอนนี้ได้ทำการเตรียมสายไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการต่อกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทำการต่อสายเข้ากับบอร์ดตัวรับสัญญาณก่อนนะครับ ที่ปลายสายไฟนะครับ ผมก็จะทำการ ลงตะกั่วนะครับ น็อตนะครับ ขันพอตึงนะครับ ไม่ต้องขันแรงนะครับ เดี๋ยวจะเกลียวมันจะหลาวนะครับ โอเค ทีนี้ อ่า ตากล้องครับ มาตรงนี้ ไม่ทราบว่าในกล้องจะมอง อ่า ครับผม พอดีผมมีสายไฟธรรมดานะครับ สายไฟสีผมไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นการต่อตรงนี้นะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ วิธีการต่อนะครับ ผมจะเริ่มการต่อสายเบอร์หนึ่งถึงสามก่อนนะครับ ผมจะทำการเอาปลายสายไฟนะครับ ไปเชื่อมกับ อ่า เบอร์หนึ่งนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ เบอร์สองนะครับ ก็จะไปเชื่อมกับปุ่มหมายเลขสองนะครับ จะไม่ทำการตัดออกนะครับ เพื่อที่จะ ใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับ แล้วก็เบอร์สามนะครับ โอเค ตอนนี้สายทั้งสามเส้นก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สายต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สายนิวตันแล้วก็สายลายนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ สามารถ ใส่ช่องไหนก็ได้นะครับ เพราะว่า ในความเป็นจริงในการใช้งานนะครับ เราก็สลับไปสลับมากันอยู่แล้วนะครับ ครับก็หลังจากที่ได้ทำการใส่สายนะครับ เรียบร้อยทั้งห้าเส้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ <coughs> ขอไปครับ ผมจะทำการเชื่อมสายไฟออกมานะครับ เพราะว่าไม่อยากตัดนะครับ ครับก็ได้ทำการบัดกรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะทำการต่อสายไฟนะครับ ตากล้องครับมาตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น สายหุ้มนะครับ เป็นท่อหดหุ้มเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะปอกเปลือกออกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะทำการบีนะครับ ต่อสายไฟนะครับ โอเคครับ ก็ ผมได้ทำการ ปอก ท่อหดนะครับ เพื่อที่จะทำการบัดกรีนะครับ ก็ จะทำการต่อสายนะครับ โอเคครับผม แล้วก็สายเส้นนี้นะครับ ก็จะต่อเข้ากับสายนี้นะครับ ส่วนน็อตที่ที่ขั้วตรงนี้นะครับ ผมก็จะขันพอตึงมือนะครับ จะไม่ฝืนมันเยอะนะครับ เพราะว่า กลัวน็อตมันจะหลาวนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการต่อสายทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทดลองดูนะครับว่าพัดลมจะใช้งานได้หรือไม่นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็หลังจากที่ได้ทำการทดลองนะครับ ก็ปุ่มที่ใช้งานได้จริงหลักๆนะครับ ก็จะมีแค่สองปุ่มนะครับ ก็คือปุ่ม off นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ปุ่มที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นปุ่ม on นะครับ อ่าครับผม ปุ่ม on ทับนะครับ ความเร็วนะครับ ก็คือ อ่าจะเป็นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สามเลยนะครับ แล้วก็พอเรากด on นะครับ เขาก็จะเร่งเบอร์สามให้เรานะครับ ก็คือเบอร์สามจะมาก่อนนะครับ ถ้าในวิดีโอได้ยินเสียงความแรงก็ ลองสังเกตดูนะครับ ผมจะกดอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นเบอร์สอง เสียง ความเร็วของพัดลมนะครับ ก็จะเบาลงนะครับ ผมจะทำการกดนะครับ ไม่ทราบว่าในวิดีโอจะ สังเกตเสียงได้หรือเปล่านะครับ ผมจะกดอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ อ่าครับผมก็หลักๆก็คือจะใช้แค่สองปุ่มข้างบนนะครับ หนึ่ง สองนะครับ ก็จะใช้แค่สองปุ่มนะครับ ถ้าเรากด ปุ่ม on อีกครั้งนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ อ่าครับ ถ้าเรากดปุ่ม on อีกครั้งก็จะเป็นเบอร์สามนะครับ ก็จะเพิ่มความแรงมานะครับ โอเค ก็สรุปนะครับ รีโมทที่สั่งมานะครับ ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็วิธีการต่อก็ตามคลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการปิด นะครับ แล้วก็ตัวพัดลมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ทดลองในคลิปนะครับ ไม่ต้องไปตัดนะครับ เผื่อ วันไหนถ่านหมดนะครับ เราก็สามารถใช้พัดลมได้อีกนะครับ แต่ถ้าเราตัดออกนะครับ วันไหนถ่านหมดนะครับ เหงาเลยครับ ร้อนเลย ก็ลองดูนะครับ เป็นทางเลือกนะครับสำหรับ คนที่ชอบประดิษฐ์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็